Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับผมโอเคครับผมมาพบกับผมนะผมกับเรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือ การจัดอันดับ 5 ผลปีศาจสุดอ่อนนะผมแต่ว่าผู้ใช้โคตรพ่อโคตรแม่โหดนะผมก็เป็นการจัดอันดับที่ผมคิดขึ้นมาเองนะผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปฟังอันดับ 5 กันเลยนะผม อันดับ 5 นะผมขอยกให้กับชาร์ลอตแคคเกอร์นะครับผม เหตุผลที่ผมให้ไอชาร์ลอตแคคเกอร์นี่อยู่ในอันดับ 5 ก็เพราะว่าผลบิสบิสของมันเนี่ยนะผมเป็นแค่ผลบิสกิตนะครับผมมันเป็นผลบิสกิตนะครับมันเป็นแบบว่าผลที่อ่อนแอสุดๆนะครับผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะไอผลบิสกิตเนี่ยผมแต่พออยู่ในมือของแคคเกอร์นะผมมันทำให้สร้างเป็นทหารบิสกิตที่แข็งแกร่งขึ้นมานะผมแล้วก็ไล่ต้อนลูฟี่เลยนะครับผมถึงกับให้ลูฟี่ถึงกับหอบแฮกๆกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะถ้ามาใช้เกียร์4นี่ก็คงจัดการไม่ได้นะผม โอเคผมไปพบกับอันดับ 4 นะผม อันดับ 4 นะครับผมให้กับไอ้เจ้าโดฟามิงโก้นะผมไอ้โดฟามิงโก้คือผลปีศาจของมันคือผลด้ายนะฮะ ผลด้ายนะผม มันก็เป็นแค่ผลด้ายนะผมผลด้ายนี่มันแบบว่าทำอะไรได้บ้างครับก็คือสร้างด้ายขึ้นมาเย็บผ้าหรือมั้งฮะผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าไอ้เจ้าโดฟามิงโก้นะผมมันสามารถทำให้ผลปีศาจของมันตื่นเลยนะฮะแถมสร้างกรงนกสร้างควบคุมอะไรของมันได้โอ้โหแปลว่าเป็นผลปีศาจที่โคตรอ่อนนะผมแต่ว่าผู้ใช้คือเป็นไอโดฟามิงโกมีฮาคิราชานี่โคตรโหดเลยนะผม โอเคผมอันดับ3นะผมอันดับ3ผมให้ คาตาคุรินะผมไอเจ้าคาตาคุริเนี่ยนะผม คาตาคุริคือผลปีศาจของมันก็คือผลโมจิอะฮะมันไม่ได้เป็นผลปีศาจที่แข็งแกร่งอะไรนะผมผลโมจินะฮะมันเป็นผลปีศาจที่อ่อนแอสุดๆนะฮะผลโมจิ คือผมไม่รู้ว่าผลโมจิมันจะโหดได้ยังไงนะฮะไม่รู้ว่าอาจารย์โอดะคิดได้ยังไงว่าผลโมจิมันจะโหดนะผมแต่ว่าไอ้เจ้าคาตาคุริมันทำให้โหดได้นะผม ตอนแรกผมก็ชั่งใจอยู่นะว่าจะเอาไอ้คาตาคุริหรือว่าลูฟี่ดีนะผมแต่ว่าผมเอาเป็นคาตาคุริเป็นอันดับ3แล้วกันนะฮะเพราะไอ้คาตาคุริเนี่ยผมปีศาจมันแบบว่า อ่อนด้อยกว่าลูฟี่นะผมในความคิดผมมันเป็นแค่โมจินะฮะแบบสร้างขึ้นมาเป็นอาหารให้กิน ก็ work แล้วนะฮะก็โอเคนะฮะแต่นี่คือทำให้แบบ โหเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้เป็น ค้อนเป็นอะไรได้นะผมคาตาคุรินี่เก่งจริงนะผมแล้วก็ผลปีศาจก็ทำให้ตื่นแล้วได้นะฮะคิดว่านะผมน่าจะตื่นแล้วนะฮะ โอเคผมอันดับ2ผมให้กับลูฟี่นะผมลูฟี่นะเป็นผลยางนะผมผลยางมันจะโหดได้ยังไงฮะใช่ไหมฮะมันเป็นแค่ผลยางอะครับผมแต่ลูฟี่นี่สามารถทำให้ มีทั้งเกียร์2นะผม ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะผมเกียร์3นะผมเป่าลมเข้าไปผมให้กลายเป็นลูกโป่งนะครับผมแล้วก็เกียร์4นะผม ก็มีทั้งร่างสเน็กแมนมีทั้งร่างบาลแมนนะผมแล้วต่อไปก็คงจะมีร่างต่อไปขึ้นมาแล้วก็จนผลปีศาจตื่นจนได้นะผมลูฟี่นี่ก็โหดมากนะผม อันดับหนึ่งนะผมอันดับหนึ่งผมให้กับคูมะนะฮะคูมะไอตัวนี้นะฮะ ผลปีศาจมันโง่มากเลยนะผมตัวนี้ผมคิดว่ามันเป็นผลปีศาจที่ อะไรฮะผลปีศาจอะไรครับผลนิคิวนิคิว ผลปุ่มเนื้อครับมันคือผลอะไรอะครับผมแต่ไอตัวนี้นะฮะมันสามารถทำให้สะท้อนได้นะผมสะท้อนการโจมตีนะผมทั้งกับ ดันความเจ็บปวดออกมานะผมแล้วก็ดันอากาศนะผมเป็นผลปีศาจที่ what the fuck แต่ผู้ใช้แม่งโคตรโหดเลยนะผมดันอากาศดันความเจ็บปวดอะไรออกมาได้นะผมแล้วก็สร้างเป็นระเบิดแล้วก็สามารถเดินทางนะผมวาร์ปได้นะโหเป็นผลปีศาจที่โคตรโหดเลยนะผม ก็จบเลยนะผมในการจัดอันดับนะผมถ้าเกิดว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็บอกผมด้วยนะผมแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ